ชะนี ไป ไปบอกคุณแม่ว่า ทุกคนรอทานอาหารกันอยู่ พามาให้ได้นะ
ค่ะพี่
รีบกินเถอะค่ะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อนนะ
เออไม่ละ รอแม่ก่อนดีกว่า
ที่พี่ไปคุยกับแม่มาตอนนั้น ท่านว่ายังไงบ้าง
ก็คุยเรื่องทั่วไปนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่า แม่จะฟังฉันหรือเปล่านะสิ
เออ เออ ตอนนี้ท่านไม่ฟังใครเลย
ผมไม่เข้าใจเลย ว่าแม่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่แค่เธอหรอก ไม่มีใครรู้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วแม่ล่ะ บอกให้พามาด้วยไม่ใช่เหรอ
แม่บอกฉันว่า ยังไม่หิวนะคะ ฉันจะไปถามแม่อีกครั้ง
เดี๋ยวพี่ไปเอง
พี่คะอย่าเลย ท่านดุแล้วไล่ฉันออกมา
สองคนนี้กินกันไปก่อนเลยฉันจะเอาอาหารไปให้แม่ แล้วจะลองถามท่านดู คุณชอบปานีไม่ใช่เหรอคะ
เออไม่ ผมยังไม่กิน
วิเรนดาเธอกินหน่อยเถอะ
ผมไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นน่ะ
กินอะไรหน่อยไหมคะ นมกาแฟหรืออะไร
ไม่ ผมไม่เอาอะไรทั้งนั้น
แต่คุณยังไม่ได้กินอะไรเลย
ก็ไม่มีใครได้กินเจสซี่ ผมมาที่นี่แค่สองวันเท่านั้น เพื่อมาเจอแม่กับคุณ อยากเห็นทั้งคุณและแม่ มีแต่รอยยิ้มบนใบหน้า รอยยิ้มของคุณช่วยผม ไม่ให้รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวเวลาที่อยู่คนเดียวที่นั่น แต่ที่จริงผมเองก็รู้ดี ว่าแม่กำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่
สิ่งที่พวกเรามองว่า มันเข้มงวดนะ มันคือความรักของแม่นะ
ความรักของแม่น่ะ จะต้องคอยเป็นพลังและความเข้มแข็ง ให้กับคนเป็นลูกสิ
แต่บางทีก็เข้มงวด เพราะอยากให้คุณได้ดีก็ได้นะคะ
คุณต้องการจะบอกอะไร
ฉันต้องการจะบอกว่า คุณแม่น่ะจะต้องมีเหตุผลแน่
หรือว่าบางทีสิ่งที่แม่อยากจะได้ คือสิ่งที่ผมปฏิเสธ แม่เขาก็เลย เสียใจเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
ฉันรู้ค่ะ ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับแม่ อย่าต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ ในฐานะสามี และพี่ชายของวิเรนดาเลย จงตัดสินใจในฐานะของลูกชายนะคะ เอาล่ะ ไปนอนได้แล้วล่ะค่ะ อย่าคิดมากอีกเลยนะ พรุ่งนี้เราค่อยคุย ไปด้วยกันเลย แต่เช้า โอเคหรือเปล่าคะ นะคะ ไปนอนเร็วเข้า ยังไม่นอนอีกเหรอ
เห็นแม่เสียใจแบบนี้ รู้สึกแย่จังเลย
อ๋อ รู้สึกแย่เหมือนกัน ทำอะไรไม่ถูกเลย อีกสองวันนาริดาก็จะกลับแล้วด้วย ฉันไม่อยากให้เขาเป็นกังวล แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ เขาคงไม่ยอมกลับ แล้วทิ้งแม่เอาไว้แบบนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอก เขาต้องเครียดมากแน่ๆ
พี่ครับ ถ้าสิ่งที่แม่ต้องการ เกิดเป็นจริงขึ้นมาล่ะ
ใช่ ฉันก็คิดถึงเรื่องนั้นอยู่ แต่ก็คงต้องเป็นไปตามนั้น ที่แม่พูดก็ถูกแล้ว หกเดือนนานเกินไป เพราะว่านั่นนะ มันคือสิ่งที่แม่กลัว
บางทีผมก็รู้สึกว่า ผมต้องรับผิดชอบด้วย กับสิ่งที่เกิดขึ้น พี่นเรนดาทำงานหนัก ห่างบ้านห่างเมืองของเรามาตั้งหลายปี เขาทำเพื่อเรา แล้วดูผมสิ เรียนจบแล้วก็ตกงานตั้งนาน จนพี่ต้องมาตั้งร้านให้ผม หาคนมาแต่งงานให้ ผมก็แค่ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแต่ว่าพี่เขา
ไม่หรอกวิเรนดา อย่าคิดแบบนั้นเลย
ทำไมล่ะครับพี่ ถ้าแม่อยากให้พี่เขากลับมา เขาก็ต้องกลับมา แล้วจะได้อยู่กับครอบครัวด้วย
ที่แม่พูดนะถูก ว่าเขาควรจะกลับมา มันอาจจะมีผลกระทบหน่อย อาหารการกินไม่เท่าเดิม อยู่บ้านหลังเล็กลง แต่เราก็ได้อยู่ด้วยกันนะ
ใช่ครับพี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้เราไปคุยกับพี่เขาเถอะ
ดี พี่จะคุยกับเขาเอง แต่พี่เดาว่า เขายังคงคิดเหมือนเดิมแน่ๆเลย ก็ค่อยว่ากันนะ เพราะถึงยังไง พี่ก็เข้าใจทุกอย่าง ว่าเขาคิดอะไร ไปเถอะ ไปทำในสิ่งที่ใจเรียกร้อง ขึ้นไปนอนได้แล้ว
พี่ก็ไปนอนด้วยนะ พี่ไม่มีเหตุผลที่ต้องนอนไม่หลับนี่
องค์ราม โปรดอภัยให้ด้วย ที่ฉันมีความคิดที่ไม่ดี ไปสงสัยพวกเด็กๆฉันเอง เสียใจเหลือเกินเสียใจมากจริงๆ เสียใจมากที่สุด
นี่แม่ยังหลับอยู่เหรอ ปกติตื่นเช้านี่นะ
ฉันจะไปดูให้ค่ะ
ถ้าเกิดแม่ยังหลับอยู่ ก็ปล่อยให้หลับต่อไปเถอะ เดี๋ยวพี่ค่อยชงชาไปให้
ค่ะ
นี่แม่ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
เมื่อคืนแม่คงจะนอนไม่หลับนะชานีไปดูแม่สิ ชาคุณค่ะ
พี่คะ แม่ไม่อยู่ในห้องค่ะ
ในห้องน้ำล่ะ
เออฉันลองไปดูแล้ว ไม่อยู่เหมือนกัน
ดูในครัวหรือยัง
ค่ะ ฉันไปดูแล้ว ไม่อยู่เหมือนกันค่ะ
หรือว่าแม่จะอยู่ที่ระเบียง
ผมเพิ่งมาจากระเบียง ก็ไม่เจอนะ
เช้าขนาดนี้ แม่ไปไหนของเขานะ
ประตูหน้าเปิดอยู่
ไปบ้านพี่สาวิตาหรือเปล่าคะ
แม่จะไปที่บ้านของสาวิตาทำไมล่ะ
เอ่อ
แม่ไม่เคยไปไหนโดยที่ไม่บอกเรามาก่อนเลย
นั่นสิ
แต่ว่าวันนี้ทำไมไม่บอกล่ะไปเร็ว ช่วยกันตามหาแม่
ครับผมจะแบกกุญแจ
ฉันไปเอาให้ค่ะ
ชันนีรีบไปเร็วเข้า แม่คะ
ทำไม นี่กำลังตามหาแม่กันอยู่เหรอ
แม่ไปไหนมาคะ พวกเราเป็นห่วงมากเลยรู้ไหม
แม่ครับพี่กับผมกำลังจะออกไปตามหา
ทำไม แม่ไม่ใช่เด็กเล็กๆที่จะหลงทางนะ
แต่พวกเราเป็นห่วงแม่นี่ครับ
แม่ไม่เคยไปที่ไหนคนเดียวมาก่อนนี่คะ
ใช่ก็ไม่เคยไงแต่ก็ไม่มีกฎข้อห้ามไม่ใช่เหรอ ถ้าแม่ไม่เคยทำก็ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ก็แค่ลองทำดู
แม่ครับเมื่อวานแม่ไม่สบายใจเราเลยคิดว่าแม่เออ
พอเลยตอนเด็กลูกก็เคยทำแม่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน แม่เองก็เคยดุลูกตั้งหลายครั้งหยุดจ้องแม่แบบนั้นนะ เออ เรามาดูกันดีกว่าว่าแม่ได้อะไรมานะ แม่น่ะออกไปซื้อจเลบีร้อนๆมา นาเรนดาชอบกินมากนี่ ชานีจ๊ะเราจะกินมันเป็นมื้อเช้านะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มีคนบางคน เกิดยอมรับในความผิดของตัวเองได้ เขาไม่ต้องการทำผิดอีก แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งเอาจเลบีมาให้ <laughs>
นั่งเถอะ
แม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอแม่ได้ยินในสิ่งที่เจสซี่พูด แม่ก็รู้ทันที ว่าแม่ทำผิดไป
ไม่ยุติธรรมเลย ผมพยายามกล่อมแม่อยู่ตั้งนาน แต่แม่ก็ไม่ยอมฟัง ทำไมพี่เจสซี่ถึงทำได้ล่ะ
แม่ก็จำไม่ได้ ว่าใครพูดอะไร แต่แม่จำไม่เคยลืม บางครั้งครอบครัวก็เปลี่ยนเรา ให้เราไปทำในสิ่งที่นึกไม่ถึง จนเกิดเรื่องวุ่นวาย เพราะความดื้อรั้นของแม่เอง ลูกไม่ต้องห่วงนะแต่ฟังนะอีกหกเดือนต้องกลับมาแล้วอย่าได้ทิ้งพวกเราเอาไว้แบบนี้อีกนะ ลูกจะต้องกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ดูเหมือนมันน่าสงสัยนะครับแม่ จู่ๆก็พูดอะไรแปลกๆ ต่างจากเมื่อคืนเลย มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับเนี่ย
แม่ไม่ได้เปลี่ยน แต่ความรู้สึกแม่มันเปลี่ยนไป
อะไรจะเปลี่ยนก็ขอให้ดีขึ้นก็แล้วกัน ว่าแต่ตอนผมมาเซอร์ไพรส์ทุกคนก่อนหน้านี้เซอร์ไพรส์ผมก็ถูกแม่เซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
เหรอแม่ก็ไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันน่ะนะ
ใช่แล้วครับแม่น่ะสุดยอดเลย เรามาดื่มชาด้วยกันเถอะ เอาเจลบีมากินด้วย ฝากด้วยครับพี่
ชานี่มานั่งตรงนี้มา
สุดยอดเลย
ค่ะ อาแม่เอาไปก่อนค่ะ
ผมป้อนนะ
นี่ค่ะ
อืม
แม่คะอันนี้ของแม่นะคะ
อันนี้อร่อยนะ <laughs>
แม่คะนี่ค่ะกินเยอะๆนะอ่า
อืมอืม
นี่พี่ครับดีเหมือนกันนะผมเห็นว่าพี่หยุดผมคงต้องหยุดบ้างเหมือนกันน่ะ
พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเจสซี่คงเหนื่อยน่าดู
เออนี่ลูกเสื้อผ้าสกปรกหมดแล้วเนี่ยลูกซักเสื้อผ้ายังไงนะ
แม่ครับคือว่าผมเอาเสื้อผ้าไปซักแล้วก็ล้างจานแล้วก็ทำทุกอย่างเองหมดเลย
อ๋อพูดแบบนี้แปลว่าไม่ค่อยซัก <laughs> แม่คะเสื้อผ้าเขาสกปรกมากเลยตอนนี้สะอาดดีแล้วค่ะ
อีกหกเดือนเดี๋ยวผมก็กลับมาถึงตอนนั้นคุณค่อยบ่นผมก็แล้วกันนะ
<laughs> ทำไมต้องทำแบบนั้นสะใภ้ของแม่ไม่ได้ขี้เกียจนะ
คืนนี้ครับแม่คือก่อนจะพูดถึงสะใภ้แม่ คนโตก็อย่างคนเล็กก็อย่าง
แม่คะ
หยุดเลยนะอย่ามาต่อว่าสะใภ้ของแม่เป็นอันขาดแม่ไม่เอาไว้แน่
อืม
เอาละครับพระเอกเป็นยังไงบ้าง
ใครเหรอหมายถึงใคร
พระเอกคนนั้นก็คือบับปูยังไงล่ะครับ อย่าบอกนะว่าอายังโกรธอยู่
ใช่แล้วดูเหมือนว่าจะโกรธตลอดไปด้วย
นั่นสิ น่าสงสารบ้าปูมากๆเลย ถูกขังอยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลย
ผมว่าคุณอาต้องโกรธแน่และคงโกรธอีกนานด้วย
ใช่ เธอเป็นคนโกรธนานมากๆแต่ลูกก็รู้จักอาดีนี่ว่าเธอเป็นคนดื้อมากนะ
อืม
นี่คุณคะ ไหนๆก็มาแล้ว ลองช่วยแก้ปัญหานี้หน่อยสิ
ใช่ค่ะพี่เขย บับปูคงจะเครียดมากๆเลย อาชีติก็ไม่มา บับปูก็ไม่ได้มาอีก
อันที่จริงคือปัญหาเรื่องบับปูและเลิฟลี่
ทางออกของเรื่องนี้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละ คือต้องโน้มน้าวคุณอาให้ได้
ใช่ครับพี่ ไม่งั้นคงหาเจ้าสาวใหม่ เขาคงทุกข์ใจไปตลอดชีวิตเลย เขาอาจจะเสียใจและไม่มีความสุขก็ได้นะครับ
ไม่ต้องเลย หลานที่น่ารักของอาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้ตายแล้ว
<laughs> โชคดีจ้า
ในที่สุดก็มาสักทีนะอานั่ง
สวัสดีครับ
ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ
ลง อานั่งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
โอ้ไงล่ะบ๊ะปูฮะ
อ่านั่งก่อนอย่าทำเรื่องขายหน้าอีกนะ
ขายหน้าอะไรอีกอยากจะรีบให้ผมแต่งเร็วซะเหลือเกินเนี่ยเอาละเอาละ
แกรู้อะไรไหมฮะฉันโทรเรียกแม่เจ้าสาวให้มาเจอเขาด้วยล่ะค่ะแล้วพอเจอก็ไปทำท่าแปลกใส่เขาแล้วบอกว่าผมขอโทษทุกเรื่องแม่ผมเป็นคนผิดเองแล้วพูดว่าผมรักเลิฟลี่คนเดียวจะแต่งกับเธอแค่คนเดียว
ว้าว
นเรนดาอามาเจอหลานโดยเฉพาะเลยไม่งั้นคงไม่มาหรอก นี่ขออะไรหน่อยได้ไหม ช่วยทีเถอะพาลูกชายอาไปอยู่ชาจาทีหางานดีๆให้เขาทำสร้างเนื้อสร้างตัวเผื่อจะลืมยายเลิฟลี่ได้อยากแต่งก็ข้ามศพฉันไปก่อน
อุ้ย
อาไม่มีวันยอมให้เขาไปแต่งกับเด็กเลิฟลี่นั่นรอฉันตายก่อนเถอะ
ถ้าอย่างนั้นผมจะพาเขาไปชาจาด้วยครับไม่มีปัญหาหรอกครับ คุณอาจจะได้ไม่รู้ความเป็นไปของเขาเผื่อเขาได้แฟนต่างชาติแบบนั้นคงจะดีกว่านะครับคุณอา เอาละ จะมาโทษผมไม่ได้นะ
ให้ตายเถอะ มันไม่เคยอยู่ในหัวฉันมาก่อนเลยอ่ะ คุณพี่คะฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้น่าจะรู้ได้แล้วหัดคิดยาวๆบ้างสิจะให้อยู่ติดแม่ไปตลอดไม่ได้หรอก
เห็นไหมเห็นหรือยังนาเรนดาฉันอุตส่าห์ขอให้เธอช่วยก็กลับมาล้อเลียนแบบนี้อ่ะ
ชีติพี่ไม่ได้ล้อเลียนเธอนะพี่แค่แนะนำเท่านั้นรู้ไหมเวลาลูกของเราแต่งงานเราควรต้องดีใจก่อน ไม่ใช่หรือยังไง
ใช่แล้วครับ ควรจะยอมรับนะครับคุณอา ถ้าหากว่าบับปูอยากแต่งงานกับเลิฟลี่จริงๆแล้วก็ ก็อนุญาตเขาเถอะครับคุณอา เห็นแก่ลูกเถอะนะ
ใช่แล้วค่ะ เลิฟลี่เป็นคนน่ารักมากเธอจะดูแลบับปูให้
อืม
รวมถึงอาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอา เธอรักบับปูมากเลย มากกว่าที่คิดอีกนะคะ
ใช่แล้วครับ มันไม่ยุติธรรมเลย เขาปักใจรักแต่เลิฟลี่คนเดียวเลย
อืม
ไม่ยุติธรรมเลยนะ เห็นใจเขาบ้างเถอะครับ
อืมไม่
ฟังนะป้าปู ถ้านายต้องการอะไรแล้วก็บอกพี่เลยนะ พี่จะสนับสนุนเต็มที่เลย
ใช่บับปู ถ้าเกิดอายังไม่ยอมรับเลิฟลี่หลังแต่งงานก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่มีปัญหาเลยพวกเรายินดี
อด
มาได้ตลอดเลยนะ
อุ้ย
ใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้วล่ะจ้าสำหรับป้าจานาเรนดาวิเรนดาก็ไม่ต่างกับบับปู
อด อุ้ยตายทำไมรวมหัวกันพูดแบบนี้ล่ะฉันยอมให้เขาแต่งงานก็ได้กับเด็กเลิฟลี่นั่นน่ะ
อืม
ฮะ
เย้
ตามนั้นแหละ
ตามไหน
ตามไหน
ตาม
ล่ะ
ล่ะ
อืม
แต่ฉันไม่ไปบ้านสาวิตาหรอกนะยังไงก็ต้องมาแต่งที่นี่เท่านั้นน่ะ
ก็ได้
งั้นก็ได้ค่ะคุณอาแต่งที่ไหนก็ได้
ได้
ฉันจะไปคุยกับสาวิตาเรื่องกำหนดวันมั่นนะคะ เอาตามนี้นะ
ถ้างั้นก็ได้เธอไปทาบทามนะ
อืม
แต่อย่าลืมเรื่องสินสอดนี่เรียกมาให้เยอะๆเลยเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า
อืม อืมได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการให้
โอ้ยดูสิ
โทรตามฉันเพื่อมาคุยเรื่องนี้เหรอ นี่ลองคิดทบทวนดูอีกทีเถอะเธอไม่คิดบ้างเลยหรือไงอะว่าจะออกมาดี ไม่เอาอะฉันไม่อยากให้เลิฟลี่แต่งงานกับบับปูหรอก ทำไมล่ะ
โอ้
ในเมื่อพวกเขาใช่ฉันรู้ พวกเขาสองฝ่ายต่างก็รักกัน แต่อย่าลืมเรื่องแม่เขาถ้าร้ายจะตายอย่าลืมสิฉันไม่อยากจะให้เลิฟลี่ของฉันต้องทุกข์ใจ งั้นโอเค ตามนั้น ถ้าเธอไม่เชื่อใจคุณอาก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเธอ ควรจะเชื่อใจเลิฟลี่ใช่ไหมล่ะ เธอจะต้องเอาชนะใจคุณอาได้แน่นอนเลย ใช่ เลิฟลี่ของฉันฉลาดมากเลย แต่ว่ามันใช่เหรอฉันไม่ค่อยไว้ใจเธอ
นี่พูดสิพูดพูดสิ พูดคือว่านะนะคะพี่นะคะตกลงเถอะนะได้ไหมคะพี่
น้องสาวขอขนาดนี้ใจอ่อนเถอะนะ
นะคะพี่
นะคะ อืม
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับพี่แล้วนะคะพี่ค่ะขอร้องนะคะ
เออคือขอร้องลาสวิตานะ
นะคะพี
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนั้นก็ได้จ้ะ
่ ฮะจริงอ่ะ
เออแต่ว่าคือ
เอา
พี่ต้องโทรไปถามแม่ก่อนนะ
อุ้ย
งั้นก็โทรเลยสิ แม่ต้องเห็นด้วยอยู่แล้วล่ะกับสิ่งที่เธอเลือกน่ะเออเออท่านคงไม่ปฏิเสธแต่ว่าอย่าคิดมากเลยนะจะพิธีมั่นวันนี้เลยไหมล่ะว่าไง ฮะ เอามั่นเหรอ มันเร็วเกินไปไหมเนี่ย เราไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วนะจะพิธีมั่นง่ายๆขึ้นมาเธอไม่ดีกว่าเหรอโอเคไหมหืม
นะคะพี่
เออคือ
ขอร้องนะ
อ๋อ งั้นก็ได้
ขอบใจนะ ขอบคุณมากนะ
ทำดีมากเลยสวิตายินดีด้วยนะ ยินดีด้วยจ้า
จ้า